สวัสดีค่ะ อาจารย์นิดหน่อยนะคะ สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่ EDU SIAM ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง a and the ค่ะ เป็นเนื้อหาที่ทุกคนรู้จักกันดีแต่ยังทำแบบฝึกหัดผิดกันอยู่ค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเนื้อหาต่างกับที่เราเรียนตอนเด็กๆนะคะ ตอนเด็กๆเราเรียนว่า a ใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ คือไม่ใช่ตัวสระ สระที่พูดถึงคือ a e i o u เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะจำว่าถ้าคำนามคำนั้นขึ้นต้นด้วย a e i o u แล้วเราจะใช้ an ซึ่งมันผิดนะคะ จริงๆแล้ว a ใช้กับคำนามที่ไม่ได้ออกเสียงออ่างค่ะ เสียงอนะคะ ซึ่งออันนี้ก็หมายถึง a e i o u นั่นเอง แต่ไม่ได้แปลว่าต้องสะกดให้ตรงตัวค่ะ เป็นคำใดก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงอนะคะ เราก็จะใช้ a จะใช้ an กับมันนะคะ แต่อย่างอันนี้ book ออกเสียงบอค่ะ เมื่อเป็นเสียงบอปุ๊บจะต้องทำยังไงคะ เสียงบอซึ่งไม่ใช่เสียงออ่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเป็นคำนามเอกพจน์ไม่มี s ข้างหน้าจึงเติม a แต่อันนี้ honor ไม่ได้สะกดด้วย a e i o u แต่ออกเสียงออ่าง อ่าน honor เป็นเสียงออ่างอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ an ค่ะ ต่อมาถ้าท่องแบบเดิมว่าเป็นขึ้นต้นด้วยตัวสะกดที่เป็นสระ เราก็จะทำแบบฝึกหัดอันนั้นผิด คำที่อยากยกมาให้ดูมีสองคำนะคะ university ออกเสียงจอจานยอยักษ์ค่ะ เสียง U เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ a หรือ an คะ ใช้ a ค่ะ เพราะไม่ได้ออกเสียงด้วยออ่าง uniform ออกเสียง U เหมือนกันค่ะ เด็กทุกคนพอเห็นตัว U ปุ๊บ รีบเติม A ลงไปเลยค่ะ ผิด เราต้องดูก่อนว่าออกเสียงอะไร ถ้าออกเสียงเป็นออ่างใช้ an ถ้าออกเสียงเป็นตัวอื่นใช้ a เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ a ค่ะ ที่เราจะมาพูดถึง an กันนะคะ an คือคำนำหน้านามที่ใช้กับคำนามที่ออกเสียงออ่างค่ะ เสียงอค่ะ เพราะฉะนั้นจะดูการออกเสียงของพยางค์แรกว่าเป็นเสียงอหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เสียงอเราจะใส่ a ค่ะสำหรับนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าออกเสียงอ นามที่เป็นเอกพจน์อันนั้นจะต้องใช้คำนำหน้าว่า an แทนที่จะเป็น a นะคะคำที่ยกมาให้ดูก็คือคำว่า honest เวลาเราใส่ a and the นะคะ เราจะไม่ได้ดูไปถึงคำนามที่อยู่ข้างหลังโน้น เราดูแค่ตัวที่ติดกับตัวที่เราต้องการจะเติมเลยค่ะ ว่าตัวนี้ออกเสียงอะไร ถ้าตัวแรกออกเสียงออ่างปุ๊บใส่ an เลยค่ะ อย่างคำนี้ออกเสียง honest เพราะฉะนั้นเป็นเสียงอ เมื่อเป็นเสียงอเราใช้ข้างหน้าว่า an ค่ะที่เรา จะพูดถึง the นะคะ the จะใช้เมื่อเป็นสิ่งที่เราพูดซ้ำค่ะ ถ้าเราพูดถึงนามตัวนั้นในครั้งแรกเราจะใช้ a ค่ะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงนามตัวนั้นซ้ำต่อๆไป เช่นในบทความเดียวกันหรือเรื่องราวเดียวกัน ผู้พูดและผู้ฟังจะเข้าใจตรงกันแล้วว่าเราพูดถึงนามตัวไหน หน้าตาเป็นยังไง สิ่งนั้นเรียกว่าชี้เฉพาะเจาะจงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ the เมื่อเราพูดถึงนามตัวนั้นซ้ำๆ ถ้านามตัวนั้นเติม s คือเป็นพหูพจน์ เราก็ยังคงใช้ the ได้อยู่ค่ะ the ใช้ได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ ต่อมาถ้าเราพูดถึงสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือภูมิศาสตร์ เราก็จะใส่ the ให้มันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่คำว่า river ไม่ใส่คำว่า mountain อะไรลงไปก็ตาม แต่เวลาพูดถึงชื่อลอยๆขึ้นมาเราใส่ the เลยค่ะ ในบางกรณีเขาก็อาจจะใส่คำว่า river ลงมา ถ้าเขาต้องการจะเขียนให้เคลียร์หรือเป็นชื่อเฉพาะของคำคำนั้น แต่ปกติแล้วข้างหน้าใส่ the แล้วบวกด้วยชื่อของยอดเขา ชื่อของสถานที่เช่น the สนามหลวง แค่นี้ก็เข้าใจตรงกันแล้วค่ะ ต่อไปสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่มีสิ่งเดียวในโลกค่ะ เช่น the sun the sea the sand นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนจึงใส่ the ตลอด ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้พูดและผู้ฟังเข้าใจตรงกัน ว่าของสิ่งนั้นมีรูปร่างหน้าตายังไง เป็นของของใคร อยู่ที่ไหน เช่น ประโยคที่ว่า go to the fridge and bring me a banana จงไปที่ตู้เย็นซิแล้วหยิบกล้วยมาให้ฉันสักผลหนึ่ง ในกรณีนี้แสดงว่าผู้พูดกับผู้ฟังอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ต่างคนต่างเข้าใจตรงกันว่าพูดถึงตู้เย็น รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อยู่ที่ไหนในบ้านนี้ ในกรณีนี้สามารถจะใช้ the ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พูดเลยค่ะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ